ร้อยกว่าบาททำไมต้องซีเรียสขนาดนั้นของถูก แต่ว่าถ้ามันรู้จักใช้มันก็จะทน สวัสดีครับ วันนี้อยู่ดีๆ Channel ของเราก็มีของมา รีวิว แต่ว่าไม่ได้รีวิวว่าควรจะต้องซื้อหรือว่าแนะนำให้ซื้ออะไรประมาณนี้ รีวิวให้ดูถึงของถูกที่ใช้ยังไงให้มันคุ้มค่าใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด เพราะว่าสินค้าแนวๆนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มีเยอะมากเป็นสินค้าจากส่วนมากจะมาจากจีนนะ ไม่ใช่ส่วนมากแทบจะทั้งหมดนะครับ มาจากจีน มันก็จะมีเรื่องของคุณภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าแข่งกันทำราคาให้ถูกลง ถูกลงมากๆเนี่ยมัน work มั่งไม่ work มั่งใช้แป๊บเดียวทิ้งมั่งอะไรมั่งกลายเป็นขยะพิษที่อยู่ในบ้านเรานะครับ เหมือนกับว่าเขาเอาวัตถุดิบหรือสารที่มันไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่เอามาทำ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 แล้วก็ส่งออกมาขายใช้ work มั่งไม่ work มั่งทิ้งโดยเฉพาะไอ้พวกถ่านหรือแบตเตอรี่พวกนี้นะครับ ที่เป็น alkaline แต่ว่า alkaline คุณภาพเกรด ล่างๆแต่ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงยี่ห้อนี้นะมีมีล่างกว่านี้อีกที่เขาขายแพ็คละสิบบาทตามตลาดนัดเลยพวกนั้นนะครับ มันใช้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็แป๊บเดียวก็เน่าเป็นน้ำกรดไหล นอกจากถ่านเสียต้องทิ้งเป็นมลภาวะแล้วเนี่ยยังทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้เราเนี่ยเสียไปด้วยครับทีนี้กรณีศึกษาของวันนี้ผมจะเอายี่ห้อนี้มาให้ดู Y A G E ทีแรกผมก็อ่านผิดนะ อ่านยาเก้มั่งยาสมั่งอะไรต่ออะไรมาตลอดไปดูใน Official คลิปของแบรนด์เขานะ เขาอ่านว่ายาเก๋อยาเก๋อยาเก๋อะไรทำนองนี้เป็นสำเนียงภาษาจีนทำมานานมากแล้วสมัยก่อนมีพวกไฟฉาย พวกอุปกรณ์ gadget เล็กๆ พวกนี้เยอะมาก ผมเคยรีวิวโคมไฟเขาไปทีละและปัจจุบันก็ใช้อยู่อย่างนี้ได้มาอีกตัวถูกกว่าตัวนั้นอีก ตัวนี้ได้มาร้อยกว่าบาทร้อยสิบสามบาท โคมไฟตั้งโต๊ะ ช่องวางของอเนกประสงค์ มีกล่องใส่ของข้างล่างด้วย มีที่วางมือถือด้วย แล้วก็มีโคมไฟ ตัวนี้ด้วยนะรุ่น YG-t หนึ่งศูนย์เก้า มีสามสีให้เลือกนะ สีขาว สีฟ้า สีชมพู ชาร์จไฟ ยู เอส บี ได้ ใช้หลอด led แสงไฟถนอมสายตา ช่องวางของอเนกประสงค์ ถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ ปรับได้สามระดับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ capture แปะไว้ให้เลยแล้วกันนะฮะ เป็นคุณสมบัติคำเตือนอะไรของเขาเนี่ยจะมีมาตรงนี้ ร้อยกว่าบาททำไมต้องซีเรียสขนาดนั้นก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า ของถูกแต่ว่าถ้ามันรู้จักใช้มันก็จะทน แล้วมันก็จะลดมลภาวะลดการทิ้งของไม่ดีกับสิ่งแวดล้อมในบ้านเราไปได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเคยใช้ได้ปีหนึ่งถ้าเราใช้ถูกวิธีมันอาจจะใช้ได้ถึงสองปีถ้าท่านปฏิบัติตามวิธีที่ถูกต้องเนี่ย เท่ากับท่านช่วยลดมลภาวะพวกนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะกล่องเขาดีมากเลยนะแข็งแรงแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเป็นเรื่องเป็นราว แพ็กเกจทุกอย่างก็เป็นภาษาไทยหมดเลยยี่ห้อคล้ายๆเป็นรูปออริกามิเนี่ยรูปนกนกกระดาษพับให้สายไมโคร ยู เอส บี มาเส้นหนึ่ง คงไม่ยาวมากนะประมาณยี่สิบห้าเซนพับๆยัดๆมาตอนนี้มีอะไรมาชิ้นหนึ่งเดี๋ยวชิ้นหนึ่งสองชิ้นอะไรไม่รู้ อ๋อเป็นน่าจะเป็นช่อง partition กั้นไอ้ช่องเนี้ยช่องไว้ของเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเป็น flexible นะครับสามารถปรับรูปร่างได้ ภาษาไทยเขาเรียกคอห่านนะ <laughs> คอห่านไม่ใช่ห้องน้ำนะแต่นี่เป็นคอห่านคือคอที่มัน ยาวๆมาอย่างเงี้ยนะความสูงของเขาเนี่ยเมื่อปรับเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะลองวัดให้ดูก็ได้ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าเซนนะสามสิบสอง สามสิบสามอะไรเงี้ยได้นะสวิตช์เป็นแบบสัมผัสเป็น touch switch อ่าดูที่ Data Plate ของเขาเขาบอกว่ารหัสสินค้า YG-T หนึ่งศูนย์เก้า กำลังหลอดไฟสองวัตต์โอ้สูงนะหลอดสองวัตต์นี่ถือว่าสูง ห้าโวลต์ห้าร้อยมิลลิแอมป์กินกระแส ห้าร้อยมิลลิแอมป์แสดงว่าเราใช้ อะแดปเตอร์ ดี ซี ที่เป็น Micro ยู เอส บี เนี่ย ขนาดหนึ่งแอมป์ตัวเล็กๆขนาดหนึ่งแอมป์เล็กๆอย่างเงี้ยใช้ได้ละอ่าเนี่ยเขาบอกขนาดหนึ่งแอมป์เนี่ยเนาะ พวกนี้ใช้ได้เลยไม่ได้ requirement ไม่ได้ต้องการจ่ายกระแสสูงอะไรมากทางด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมีช่องแบตเตอรี่มีลูกศรตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนมามาตรฐานเขาดีขึ้นมากเลยนะยี่ห้อ Yage เนี่ยเขามีทำแบตเตอรี่อะไรเป็นของตัวเองเลย ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับแล้วก็ความจุเนี่ยก็บอกมาน่าจะตรงนะน่าจะตรงก็คือ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ทำมาเป็นของแบรนด์เขาเลยวัสดุปราณีตดีกว่าพวกถ่านแถมทั่วๆไปนะแค่ถ่านนี่ก็ถ้าเราไปซื้อเองเนี่ยไม่ไม่หนีห้าสิบบาทแล้วเนี่ย ก้อนเนี้ยนะเมื่อกี้เขาจะมีแผ่นกระดาษ protection ตรงขั้วนี้มาให้ระหว่างที่ขนส่งมาอาจจะพลั้งเผลอไปโดนสวิตช์โดนอะไรมันก็จะไม่ติดไม่ทำงานเองนะเนี่ย ไม่ติด แต่ถ้าเกิดเราดึงกระดาษอันนี้ออกปั๊บไฟมันครบวงจร พอแตะเข้าไปมันก็จะติดแล้ว แสงมีสีเดียวนะครับแสงขาวประมาณ หกพันห้าร้อย เคลวิน daylight นี่แหละคือ daylight ตามธรรมชาติจริงเนี่ยมัน ห้าพันห้าร้อย เคลวินแต่ daylight จาก การประดิษฐ์ของ แอล อี ดี นี่จะประมาณ หกพันห้าร้อย เค เดี๋ยวจะหาว่าไม่ตรงกันกับที่เรียนมา มีก็มี High Medium Low ไม่จำโหมดนะฮะ เปิดมาตั้งต้นที่ High ให้ก่อนเลย แล้วก็ Medium Low ถ้าเจอจะเอา Low ก็แตะไปสองที ที่ Medium เนี่ยกำลังดี หลอดไฟนี่เขาจะมีหลอด แอล อี ดี เนี่ยสิบแปด ดวง ดีไซน์ดูดีนะครับ พลาสติก เอ บี เอส ดูเรียบร้อยงานดีกว่าสมัยก่อนเยอะมาก อันนี้ใส่ถ่านไปแล้วเนี่ยก็ปิดฝา ตามสเปคเขาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเปิด High เปิด High สุดได้ สาม ชั่วโมง สว่างสุดนะ เปิด Medium ได้ เจ็ด ชั่วโมง เปิด Low ได้ ยี่สิบ ชั่วโมง ถ้าแบตเตอรี่ลดกำลังไฟลงเนี่ยมันก็จะค่อยๆหรี่ลงหรี่ลง แต่มันจะไม่ถึงกับตัดดับปุ๊บไปเลย แต่ว่าแสงมันจะอ่อนลงเท่านั้นเอง ทีนี้บางคนบอกเฮ้ยเราเสียบไปชาร์จไปตลอดเวลา มันก็สะดวกดีเนาะ เสียบไว้อย่างนี้แล้วก็ชาร์จ ผมจะใช้ power bank แสดงแบบแล้วกัน จ่ายไฟเข้ามา ชาร์จไฟชาร์จเร็วนะ ชาร์จที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่า เกือบเกือบ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ ตามสเปคเขาเลยฮะ สเปคเขาบอกว่า ห้าร้อย มิลลิแอมป์ ถ้าเราชาร์จไปใช้ไปอย่างเงี้ย พอเราเสียบเข้าไปมันติด แต่ว่าการติดของมันเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟจากตรงนี้ถ้าเรายังใส่ถ่านอยู่ มันจะใช้ไฟจากถ่านก่อน ซึ่งผิดปกติพอสมควรนะฮะ สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ พอเสียบปลั๊กจากแหล่งจ่ายไฟภายนอกแล้วเนี่ยมันจะควรจะต้องตัดวงจรถ่านใช่ไหมแต่นี้ยังไม่ไม่ตัด ยังใช้ไฟจากถ่านอยู่ แต่เป็นการใช้ไปชาร์จไปเหมือนรถยนต์นะฮะ ใช้แบตเตอรี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ชาร์จเข้าไปเรื่อยๆ แต่อันนั้นมันคือแบตเตอรี่ตะกั่วกรดในรถยนต์มันทำได้ แต่สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยที่กำลังจะบอกคุณเนี่ยว่าก็คือ การใช้ไปชาร์จไป เติมไปชาร์จไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้แบตเตอรี่อายุสั้นลงอย่างน้อยๆหนึ่งเท่าตัวเลย สองปีเป็นเหลือหนึ่งปีเลยอะไรประมาณนี้นะพอเสียบปลั๊กเข้าไปแล้ว บอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้ไม่ตัดวงจรแบต ทั้งๆที่มันควรจะทำให้ตัดนะ แล้วไปใช้จากแหล่งจ่ายไฟภายนอกโดยตรง ที่ถ้าเกิดเราถอดแบตเตอรี่ออกปั๊บ อันนี้มันจะใช้ไฟจาก ยู เอส บี ถอดถ่านออกแล้วนะ ที่ High เนี่ยใช้ไฟประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปด สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ พอปรับมา Medium เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์ ที่ Low น้อยมากเลยฮะ ประมาณ ห้าสิบ มิลลิแอมป์ ซึ่งมันใช้ได้ ยี่สิบ ชั่วโมงจริงๆ แน่ๆ ถ้าสเปคขนาดนี้นะครับ ก็ที่ Low มันเนี่ยสว่างประมาณไหน เปิดหัวเตียงเล่นมือถือตอนก่อนจะนอนอะไรเงี้ย สำหรับท่านที่เช็คอีเมล เช็ค ข้อความในแชทอะไรก่อนจะนอนเนี่ยนะครับ ใช้แค่นี้พอละ ใช้แค่ Low เนี่ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟทั้งหมดดูก่อน อ่ะ นี่ปิดไฟหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ปิดหมดแล้ว ก็จะสว่างประมาณนี้นะครับ Low ปิดไปเลย นี่ High High สุดนี่ก็สบายตามากครับ เปิดอ่านหนังสือทำกิจกรรมคือสว่างเกือบเกือบทั่วห้องอะถ้าในห้องที่มืดสนิทนะ Medium Medium นี่อ่านหนังสือได้ยังพออ่านเห็นสบายสบายตานะครับ โลนี่ก็คือเป็นไฟเปิดสำหรับอย่างที่บอกนะช่วยตัดแสงจากหน้าจอมือถืออะไรบ้างนิดหน่อยได้กำลังดี นี้สำหรับท่านที่มี อะแดปเตอร์จ่ายไฟตัวเก่าๆที่เขาแถมมากับมือถือบ้านตามบ้านนี่น่าจะมีเยอะแหละเอามาใช้ได้เพราะว่ามันไม่ต้องการความละเอียดอ่อนอะไรมากหาสาย ยู เอส บี สักเส้นหนึ่งเสียบปลั๊กไฟบ้าน ใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ถ่านแต่ถ้าอยากจะใช้ถ่านอยากจะคล่องตัวขี้เกียจเปิดไฟบ้านอะไรก็ตามแต่เราก็แบตเตอรี่ทีนี้แบตเตอรี่เนี่ยแนะนำว่าชาร์จให้เต็มปิดไฟแล้วก็ชาร์จให้มันเต็มไปเลยเขาบอกชาร์จให้เต็มเนี่ยประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงแต่ไม่ควรจะเสียบเอาไว้เกิน สิบแปด ชั่วโมงถึงแม้ว่ามันจะมีระบบ เต็มแล้วตัดก็ตามตรงนี้เวลาชาร์จนี่จะมีสีแดงๆขึ้นอยู่เวลาเต็มแล้วมันก็จะ เปลี่ยนสีไปแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะทิ้งไว้ ควรจะถอดปลั๊กทางนี้ออกถอดทางด้านฝั่งปลั๊ก เอ ซี จะดีกว่าในขณะที่ชาร์จก็ไม่ควรจะใช้ไป แต่ถ้าชาร์จเต็มแล้วไฟตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว หรือจะไม่เปลี่ยนก็ตามแต่เราจำเป็นต้องใช้ชาร์จไปสักพักหนึ่งถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ควรจะตัดการชาร์จก่อนแล้วก็ใช้ไปเป็นปกติใช้ไปสามชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงอะไรพอไหมล่ะคือพยายามปรับทัศนคติในการใช้งานว่าต้องเต็มอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเรายังอยากจะใช้ให้นานกว่านี้มันมีแบตที่คุณภาพสูงกว่าตัวนี้ที่เขาให้มา หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยถ้าเราอยากจะใช้ให้นานกว่านี้หรือว่าก้อนนี้มันเสื่อมแล้วหรือยังไม่เสื่อมแต่อยากใช้ให้นานขึ้น เราลองไปหาแบตเตอรี่ที่ความจุเพิ่มขึ้น อย่างเช่นตัวนี้ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ของ Panasonic อันนี้คือก้อนเก่าที่ผมใช้อยู่ในไฟฉายแรงสูงนี่นะก้อนเก่าแล้วถ้าได้ของแท้ๆมา ความจุเยอะกว่าเท่าตัวเลยฮะดีกว่าเยอะมากๆตัวนี้มันต้องใช้แบตแบบมีหัวนูนแบบนี้นะถ้าเป็นแบตหัวเรียบมันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าขั้วบวกเนี่ยมันจมลงไปมันมีตัวป้องกันอยู่ตรงนี้เนาะก็มักจะแก้ได้โดยการใช้แม่เหล็กติดหัวแบตตรงนี้อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับพอใส่แม่เหล็กเข้าไปติดแล้วถ้าจะซื้อมาซื้ออย่างหัวมีมี button แบบนี้อันนี้หัวเขาเรียกแฟลต แบบแฟลตก็คือแบบราบไปเลยเรียบไปเลยอันนี้แบบ button ก็คือมีปุ่มนูนขึ้นมาแบบนี้ ตอนกลางคืนจะใช้ก็ถอดปลั๊กแล้วก็ใช้ไปใช้แค่ระดับปานกลางในเจ็ดชั่วโมงหรือถ้าเปิดไฮสุดก็สามชั่วโมง ก่อนเราจะนอนนะพอเช้า เราก็เสียบปลั๊กชาร์จไว้แล้วเราก็ทำภารกิจหรืออยู่ในบ้านหรืออะไรก็ตามเราก็ทำภารกิจของเราต่อไปไม่เกินสิบแปดชั่วโมงก็มานอนอีกแล้วใช่ไหมเราชาร์จทิ้งไว้ไม่เกินสิบแปดชั่วโมงหรอกแต่ถ้าเราไม่อยู่บ้านหลายๆวันอะไรเงี้ยเราก็ควรจะ ถอดปลั๊กทิ้งไว้แหละไม่ควรจะเสียบไว้อยู่แล้วไม่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนก็ตามควรจะถอดปลั๊กออกยกเว้นพวกตู้เย็นพวก อ่านี่ก็เป็น วิธีการใช้งานที่ อาจจะขัดต่อ ลักษณะนิสัยเดิมที่เราเราเคยถือปฏิบัติกันมา ว่าจะใช้ปั๊บก็ต้องเสียบปลั๊กนี่เรียนรู้ธรรมชาติของแบตเตอรี่พวกนี้แล้วจะใช้ได้ทนขึ้นอย่างแน่นอนเลย รับรองได้ว่าเป็นเท่าตัวแหละ คุยเรื่องวิธีการใช้ให้คุ้มใช้ให้ทนกันมาเยอะแล้ว ตรงนี้นะครับที่เขา ทำเป็นร่องไว้เนี่ยเขาเอาทำไว้ให้เราวางมือถือแบบนี้ ก็วางมือถือได้นะสำหรับคนที่ชอบวางมือถือไว้หัวนอนแทนนาฬิกาก็ใช้อย่างนี้ได้เลย หรือว่าวางไว้บนโต๊ะทำงานก็ได้ จะเอาเอียงมากเอียงน้อยก็ปรับก้านในตัวนี้ให้มันเอียงมากเอียงน้อยได้ ตัวนี้ผมว่า work มากไอตัวข้างหลังเนี่ยเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ที่มันไม่ยาวมาก เช่นเรามีแบตเตอรี่สำรองอีกก้อนหนึ่งเราก็ใส่ไว้ในนี้ ก็ไม่เกะกะนะ แบตเตอรี่สำรองใส่ได้ใส่ถ้ายาวๆอย่างพวกไฟฉายอะไรพวกนี้อาจจะเกะกะนะ ก็ใส่ที่มันสั้นๆหน่อยร่องข้างหน้านี่เป็นร่องตื้นๆตื้นๆใส่ของที่เราไม่ต้องการล้วงต้องการจะไปหยิบอะไรพวกนี้ แล้วก็มีแผ่นกั้น partition มาให้ สองอันดีเหมือนกันนะ เข้าท่าเลยนะถ้าท่านไม่ต้องการใช้ก็ถอด นอนไว้กับพื้นก็ได้ ถ้าพูดถึงในแง่ของอรรถประโยชน์ถือว่าคุ้มมาก ข้อสรุปในเรื่องของการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมพวกนี้ให้ทนก็คืออย่าใช้ไปชาร์จไป ใช้ให้เท่าไหร่ก็ได้แล้วค่อยชาร์จไม่ต้องให้หมดก็ได้ เพราะว่ามันไม่มี Memory Effect ไม่เหมือนกับพวกนิกเกิลแคดเมียมสมัยก่อนซึ่งมันมี Memory Effect นะฮะ แต่ต้องใช้ให้เกลี้ยงแล้วก็มาชาร์จ ถ้าใช้ครึ่งเดียวชาร์จ ชาร์จครึ่งเดียวใช้มันจะจำ ถ้าเสียบปลั๊กชาร์จ มันจะผ่านแบตเตอรี่ มันจะไม่ไปตัดแบตเตอรี่ ถ้าจะใช้ไฟบ้านอย่างเดียวต้องถอดถ่านอย่างเดียวเลย แล้วก็เสียบ ตรงนี้ถึงจะเป็นการใช้ ไฟจากแหล่งจ่ายไฟภายนอกหรือไฟบ้าน เรื่องของตัวสินค้าตัวนี้ข้อสรุปก็คือ คุ้มเพราะว่ามัน หนึ่งร้อยสิบสาม บาทเนี่ยแค่ค่าถ่านก้อนนี้ก็ผมว่าเข้าไปตีซะห้าสิบบาทแล้วนะค่าหลอดไฟ led สิบแปด ดวงอะไรพวกนี้ก็เกินคุ้มแล้ว ตรงคอ ตรงคอนี่ก็ถึงไม่มีไม่มีอะไรใส่ถ่วงไว้ตรงนี้ไม่มีแบตเตอรี่ใส่ถ่วงไว้ที่ฐานเนี่ยก็ยังถือว่าได้ balance ที่สมดุลไม่ล้มง่ายๆนะครับ อันนี้ถือว่า balance ดีแล้วก็ดู ดูมั่นคงดูแข็งแรงดีมีโฟมกันกันลื่นมาให้นิดหน่อย สเปคได้ตามจริงแบตเตอรี่เขาบอกว่าชาร์จ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็ได้ สี่ร้อย ไปปลายใกล้ๆ ห้าร้อย เลยกำลังไฟ สอง วัตต์ดูจากการกินกระแสของเขาเนี่ยนะเปิด High มาดู สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แล้วกัน สี่ร้อยห้าสิบ ได้ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ คูณ ห้า โวลต์นะ ไฟออกมา ห้า โวลต์ ตีซะ ห้า โวลต์ ก็ได้ประมาณ สองจุดสอง วัตต์ด้วยซ้ำไปนะ สอง วัตต์นิดๆด้วยซ้ำก็ประมาณนี้ ถือว่าตรงตามสเปคทุกประการเลย ยู เอส บี ที่แถมมาให้ก็คุณภาพใช้ได้พอประมาณนะ แต่ว่ามันสั้นไปหน่อยอะถ้าเผื่อใช้โต๊ะทำงานที่อะไรนี่อาจจะยาวไม่พอนะ ก็ต้องอาจจะต้องหา แต่สายไมโคร ยู เอส บี เดี๋ยวนี้ถูกมาก หรือไม่จะเป็นสายที่ใช้กับมือถือตัวเก่าก็ได้ เพราะสมัยนี้เราใช้ Type C กันหมดแล้วเนาะ จะมีสายไมโครเหลืออยู่ก็เอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็งานผลิตถือว่าปราณีตดีมาก สวิตช์สัมผัสก็ตอบสนองได้รวดเร็ว เหมาะสำหรับห้องนอน แล้วก็โต๊ะทำงานมากๆเลย โดยเฉพาะน้องๆที่จำเป็นต้องทำการบ้าน ต้องต้องทำงานบนโต๊ะอะไรพวกนี้นะครับ ต้องอ่านหนังสือดีมาก ถนอมสายตา แล้วก็ผมลอง test ด้วยการเปิดกล้องมือถือจับที่แสงไฟดูแล้วก็ไม่มี flicker นะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ดูดูที่มือถือนะ จะไม่มีคลื่นไม่มี flicker อะไรเลย ลองปรับที่ medium ก็ยังไม่มี ที่ low ก็ยังไม่มี ไม่มี ไม่มี flicker แต่ว่าถ้ามี flicker จะเป็นยังไง มี flicker คือมันอย่างไฟฉายดวงนี้เห็นไหมครับ มันมี flicker ตาเรามองไม่เห็นนะ เวลาเรามองด้วยตาปกติเนี่ย เราเห็นว่ามันเป็นแสงปกติ แต่จริงๆแล้วมันมี flicker หรือมีการมีความถี่ของแสงเนี่ยที่ไม่สอดคล้องกับธรรมชาติของสายตาทำให้ไม่ถนอมสายตานะครับ อันนี้บอกก่อนเลยว่าถ้าอย่างเงี้ยเวลาจะซื้อไฟฉายหรือซื้อโคมไฟหรืออะไรก็ตาม test ด้วยมือถือนี่แหละ รู้เลยตั้งมือถือที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ก่อนนะท่านเข้าไปตั้งมือถือไว้ที่ไฟบ้านของประเทศไทยก่อน ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยเขาจะมีเห็นไหม anti banding ให้ตั้งที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ไว้ก่อน ความถี่ไฟฟ้าบ้านเราที่อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถ้าไปตั้งผิดอาจจะหลงประเด็นได้ อย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับ อย่างเงี้ยไม่ไหวนะ บอกเลยว่า flicker รุนแรงมาก ไฟฉายตัวนี้ถึงเป็นไฟฉายที่ผมไม่ค่อยได้เอามาใช้ในการถ่ายภาพ ไม่ไม่ใช้ในการติดกระเป๋ากล้องไว้ไหนเลย เพราะว่ามันเอามาส่องของถ่ายรูปไม่ได้ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะ ตัวนี้นี่เปิด high แล้ว high แล้ว medium แล้ว low แล้วยังไม่มียังไม่มี banding หรือมีตัว flicker ตัวกระพริบตัวเป็นคลื่นๆเข้ามาในเฟรมให้เห็นเลยอ่ะแถมวิธีการเช็คคุณภาพของไฟว่ามันถนอมสายตาแค่ไหนให้ด้วย ก็คงจะพอได้ประโยชน์เอาไปใช้นะครับ ว่าการเลือกใช้ของถูกของดี มันก็มีอยู่แหละ ใช้ให้เป็นมันก็ยิ่งทนเข้าไปใหญ่เลย ไม่ใช่ดีกับตัวเราอย่างเดียวช่วยลดมลภาวะด้วย ขอบคุณครับที่รับชมรบกวนช่วยกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเตือนไว้ด้วยก็ได้มีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ